บพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลำเพลิน OFFICIAL นะครับผมตอนนี้ลูกสาวมาฮอดจอดถึงแล้วครับ มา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 ปาดพี่น้องครับ
สุดยอดบ่พ่อ
มาแล้ว
สุดยอดเถอะขนาดฝนตกเลย
จอดสุดจอด
วันนี้ครับเขาเด็กอยู่เขาตะโล
แม่ปากทางเข้าเขาตะโล พัทยานะครับ
สะดวกเนาะร้านหมองอยู่หมองกินหลายมื้อนี่
พอข่อยแล้วบ่ท่าลิบข่อยแล้วบ่สิ้นให้
เป็นยังก่อน
แล้วบ่ท่าลิบ
ใส่แบบโอ้ยกำลังยีแล้ว
ใส่เสื้อขาว
เฮ้ยดิออกมาแล้วออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคนละมุกคนละแจ้
เบาอยู่ทางนี้ก่อน
เอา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 ใส่เสื้อสีแดงเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี่พ่อเบิร์ดให้ไว้พันหนึ่งหลง
ให้คอยบอก
แม่นจ้าเพิ่นฝากไว้
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ขอบคุณพ่อเบิร์ตนะครับ
ไม่นะคือทำแถว
ขอบคุณ
ทำจังไงปากซีดตัว
เท่ากับ เท่ากับสร้างแต่งหน้าคักกว่าแองจี้พุ่นเนาะ
เออ
อันนี้แองขี้
ห้องน้ำอยู่ไส
พี่น้อง
ใส่อีวะ
ฉากแรกเตรียมตัว
พุ่นพระเอกเขาว่าท่านแล้วพระเอกเขาว่าท่านลงพระปืนอยู่โอ้ขอบคุณพ่อเบิร์ตให้เลยครับ
โอ้
ว่า
เอก
ว่าจะได้ลงพื้นว่าจะออกที่รีสอร์ทที่ไหน
ฝนส่งมันสิตกเรื่อยเนาะฝนเนาะครึ้มอยู่
ว่าจะเปิดห้องมา
บอแมน
ตลอดเนาะ
มาใส่
เพิ่งไปอันต้อมกับเมกี้กำลังลงรถเมื่อกี้ไปที่เดียวกัน
โอ้ เอารถวัดมาบอกเอารถเด้อรถ
หลวงพ่อมาหลวงพ่อมาหลวงพ่อวัดถามมา
เดียวเฮ้ยแค่นี้แหละ
ไปใช้กับไป
ครับพี่น้องครับเอ้ย
มาตอนรับใจเร็วพนมเสื้อสีเขียว
วันนี้พ่อนนท์จะไปกับการชัยนะครับ ไปบาร์โฮสนะครับ
พาไปนี้
บาร์โฮสแล้วก็แองจี้จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่แห้งยางกับบ่มีอยู่
ไกด์ครับ
มึงหูสั้นท้องร้องเลย
ไปใส่
ไปใส่สั้น
ไปบาร์โฮสมันคืออะไรบาร์โฮสก็ยังไม่รู้เลย
พาไปเนี่ยพาไปเนี่ย
พ่อนนท์ยังจะอยากไปบาร์โฮ
จริงๆเหรอ
เออ
สอยู่แค่แรงเดินก็ไม่มีแล้วอ่ะ
เฮ้ย
นี่ก็อยากไปคือกัน
จริงเหรอ
จะไปจริงเหรอจะบอกทางให้
อุ้ยอีบี้อีบี้อยู่เฉยๆเถอะอีหามึง ยายบีแล้วปวดขี่แล้วแลนมาสั่น
คุณค่ะ
เป็นไทยบอก
แล้วนอนหลับก็ตื่นไม่กิน
เดี๋ยว ช่วงนี้เราให้ลูกน้องเราเห็นงานแล้วอะช่วงเด็กๆช่วงเด็กๆกี่ปูนหลายๆหรือจะ
เล่าเล่ารับรับบทเด็ก เราก็เล่าอะไรอันนี้ที่นอน
ว่าพอกันใส่ว่าจะเป็นมือใส่เขากันร้อยแย่คุณหลายๆมู่กันเป็นไปได้ที่ไปว่าแบบนี้
เบบีเขากาเด้อ
ไม่ดับตามน้องที่โบราณไหนเพราะว่าปกติเราเป็นเขาจ้า
โอ้มาหากับกงโกะโพดมาหาเอ้ย
เออ
ไหนครับ
โอ้ยอย่ากงโกะหลาย
เออ
กงโป๊ะจังได
กงโกะ
อันนี้คือกงโป๊ะบ่เข้าใจ
กงโกะนี่ไหมกงโกะไหม
ก้มเลยนะ
เออ
โกงโกะ
อย่าโกงเด้อ
เอ อ เสียบนะจ๊ะ
อ่า
โอ้โห
อ่
เดี๋ยวโดนเดี๋ยว
โอ
า
โดนเดี๋ยว้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ย โอ้ย
เดี๋ยวโดนเป็นหยัง
โอ้
โอ้
ย
ย
บ่แมนบ่แมน
การใช้เนี่ยยี่สิบบวกอีหลีวะ
เรามักคนเคยอยู่กับวัดก็ว่าชีวิตจัง
แม่น
แปด
หนู
เออ
นาทีก่อน
ว่าสองพ่อนี่แต่งตัวคล้ายๆยินกับหยางเลยแหมผู้หนึ่งดำผู้หนึ่งขาวแหม
ผู้ใด
พ่อก็พ่อบีเด้
โอ้
อยู่กับ
ผู้หนึ่งเป็นยินผู้หนึ่งเป็นหยาง
จากแม่พัทยานะครับ
เฮ้ยป้าดได้มาไหลเลยแม่ฮักพัทยาจ้า
จ้าไปฮักพัทยาจ้า
คุณน่ะโอ้ยมาละจ้า
ว่าแต่ลงรถเนาะ
มาเรียกตุ๊กตา
โอ้ยตุ๊กตาบาร์บี้
เอามาคือกันเถอะหัน
ต้องไข่กระไดละไม่ฮักพัทยาเดี๋ยวบอกสองปุก ก็บักสม
โอ้
บักสมซื้อ
มีอันนั้นอีกเด้
เพื่อนซื้อบักสมมาจากเชียงใหม่
กับเขาเอามาฝากอีกเด้
นั่นแล้ว
สมโมเมนต์หีเหนือก โอ
โอ้
ยมา
ย
แม่นพ่อพ่อ
นี่เนื้อ
เดี๋ยว
เพิ่นพ่ออาจารย์ต้องกินจังสันล่ะแล้วเฒ่าแล้ว
กับเขามาฝากอีกเด้
เออ
คนหรือหยังบุ
ก็ข่าวไล่หลายไปกินเขาด้วยพี่น้อง
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้มันเป็นจังได
เอาหลายต้นใหญ่ขาหนีบ
เออแมนอยู่แมนอยู่
ต้นใหญ่ขาหนีบ
แต่กูกระดูกกว่ามึงได้ล่ะ อีขาบรีบ
อ่า
นอนมาสั่น
อ่า
นอนหาแมงบอกคักแท้
ว่าแล้วเอินกินเขาได้ว่ากินอาหารตามสั่งมาเด้อเบียร์มานะแล้วว่า
เออ
ไปนอนทั้งรถเลยไปนอนอยู่
เว้านัวหัวมวนอย่าไปซีเรียสซีเรียสหลายกับพุ่นไปวัดพุ่น
บ่นอนนอนค่ะพี่น้อง
แมน
เข้าโบสถ์เข้า
ชีวิตต้องรีแลกซ์
ด่าหมาได้ดิ
วัดพุ่น ฮะ
ถึงด่าตาย
มึงอย่ามาทายกูอีนี่น่ะ
บอบอ
เขาด่ากูว่าสั่น
เรา
ถึงด่า
มันเป็นแบบกระแสยุคเราจะดัง
เต็มเลยหน่อยความคอมเมนต์
กระแสแมงบอกเขาด่ากูว่าสั่น
เขาด่ายังรู้วะ
วาย
เออ บักเขาบักอคติบักโนนบัก
บอมีเรื่องได้สองได้ ได้สองหลานนี่จะปกป้องนะเนี่ย
ปกป้องอิหยังเข้าทายกูได้แล้ว
กระทางบอกคือฐานะสองหลานละไทย
แม่นแล้วมึงบ่สนใจเนาะ
อยู่ในช่องก็มาว่าเมียไลเด้
เออแล้วก็
ว่าเมียไลมักเบะปากเบะ
เออ
น่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะ
กระซ้างพอได้มาพอข่อยกระซ้างข่อยสิอยู่กับพ่อข่อย
เออ
อ่า
เออพ่อมึงตาย
พ่อข่อยบ่ได้ตายได้พ่อข่อยเฒ่า
เออ
ขาโค้งพร้อม
พูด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 ไปทายพูด
เขาก็ไวดีเขาก็ไวดีแบบนี้
กับภาพเสียงชัดเจนครับในสตูดิโอสตูดิโอ
มาแล้วเฮ้ยจะอะไรถามหามึงเลยมี
เราขี่แล้วมาขี่ อันนี้ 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 อันนี้รอบดึก รอบที่ฝุ่นเยอะๆเสียนนท์ส่งหน่วยรบพิเศษไป อันนี้รอบธรรมดารอบ
เรื่องธรรมดาไม่มีขี้ฝุ่น
รอบ รอบสื่อมวลชนเนี่ยเสียนนท์สบายๆ
เออ
เฮ้ยตัว
เอา
อุ้ยบ่เอกแม่
ก็จะเจบีไปนอน แก้ผ้าอยู่หันไหม
กินขาดเลยว่าบ่เอก
เป็นเครื่องโจรบ่
ทางรถเออ
อันนี้ก็ตรวจสอบงานบ่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แอดมินใส่แว่นตาดำนี่เขากันเลยสามคนนี่สุดยอดเลย
เฮ้ยเพราะมันสายพัทยา
ซ้ายไหน
พัทยา
ซ้ายไหน
ยังก็เอาไปมึงดูใส่ไหนใส่ได้ก็ใส่ได้ก็
เฮ็ดเฮ็ดเจ้าน่ะเฮ็ดเขาด่าหลายบ่ได้สนใจได้ล่ะ
เอาไปไหนเข้าดาวเลยไปไหน
สบายห้องตาย
แม่ขยาย
ด่าเลย
แม่มานั่งของคิวล้อไทยกับน้องหญิงว่าท่านหักบ้านได้ไทยดอก
ได้ล่ะ แม่
นั่งนั่งล้อโดนแล้วเส้น
โอ้อาน้องอิงวะนี่
เอฟซี
อ่าถ้าเป็นกระดังคือกันครับผม
เป็นตะหักตะเพงเนาะพี่น้องมาหุ่มมะฮอครับ
แม่น
สองคนนม
ปลื้มใจชื่นใจ
คืออีหลีเด้นั่งยิ้มปุ้ยปุ้ย
เนี่ยมาเนี่ยมามันเอฟซีมาขอถ่ายรูป
เอ้าสิทุ่มหนึ่งแล้วตัวนี้
แม่น
ลาได้เบิ่งคลิปอันญาตะกาก็แม่แม่เป็นจังไดคือได้ยกตะกาแล้ว
เอาแสงสีเสียงเขาก็เลี้ยวแล้วครับตอนนี้อยู่ทั้งหัน
แล้วแล้วครับผม
คือได้ญาตะกา
นี่ก็สิไปอัน สิไปอันอีนี่แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับสิไปเตรียมตัวแล้วครับ พี่น้องครับเว้านัวหัวม่วนกัน
เนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ เอ้าคือบ่ทันแต่งหน้าอยู่ฉากแรกแหม
ซ่า
อันนี้พระเอกได้ทั้งเพจเนาะฝากเพจน้ำด้วยครับพี่น้องพ่อแม่ของ
มันสอบแบบ ของแท้ของแท้
ซื้อซื้อพ่อแม่ของหญิง
หมูเขาเบิ่งพันสองพันมันไปหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ยได้เท่ากัน
แฟนเพจ
มัน
ยิบมือได้มาทาย
แล้วก็ไล่
มันฟ้าวลง
ให้พี่น้องเบิ้ง
กูให้คนด่า
ทั้งไล่ทั้งลงคลิปเนาะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตระกูลระเบิด OFFICIAL ทุกช่องทุกช่องทางนะครับ
มันมีอันผู้ควรอยู่หั่น
อ่ะพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม กำลังใจนะครับ